สุผู้สุคนเด้อค่ะมื้อนี้ก็ตามแม่ดาวนะคะเลขถูกหลังวันพระนะคะ
หนึ่งปีไม่หลุดใช่ไหม
หนึ่งปียังไม่หยุดนะคะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเนาะเขามาสองงวดติดสำหรับแม่ดาวนะคะ FC ก็รอกันหลายเนาะค่ะเนาะ
ฮัลโหลจ้า
จ้าหวัดดีจ้าแม่ดาว
ครับสวัสดีครับแม่ครับ
โอ้ย ฝันดีบ่จ้างวดนี่
โอ้ แม่ก็ฝันอยู่เมื่อเมื่อวันที่สอง แม่ไปอุดรมาแม่ไปทำบุญให้บรรพบุรุษเนาะ
ครับ
ค่ะ
กลับมาฮอดบ้านแล้วฝันว่าเขาเอาเงินมาให้เจ็ดร้อยบาท
โอ้
มือมือแม่ไปเมื่อวันที่สองยามมื้อเช้าเนาะยามก็
จ้า
นอนก็เป็นวันที่สามหม
มาอุดรนี่บ่จ้า
จ้าไปอุดร
โอ้ยบ่โทรหาเบิกทรัพย์แหน่เบิกทรัพย์สิได้ไปหา
แม่ก็เลยกลับมาฮอดบ้านละฝันว่าเขาเอาเงินมาให้เขาว่าเอาแม่ว่าสั่นสงสัยบรรพบุรุษละหนูเอาเงินมาให้แม่ว่าสั่นเจ็ดร้อยที่แม่ให้หนูแต่ก่อนน่ะว่าซั่นอันนี้ความฝันเนาะกับแบ่งห้าร้อยแบ่งหนึ่งแล้วก็แบ่งร้อยสองแบ่งเป็นเจ็ดร้อยสองใบ
อืม คือไปอันทำบุญอยู่อยู่ไสกว่าค่ะ
อุดรจ้ะ
อ่ะบัดนี้บรรพบุรุษของแม่ดาวบ่จ้านำเข้าฝัน
อันเป็นบรรพบุรุษเพราะว่าแม่อธิษฐานหันให้ชาวโลกแม่อธิษฐานให้บรรพบุรุษชาวโลกนะให้มารับเอาเด้แล้วก็แต่ว่าแม่ก็ แม่ก็ทำบุญให้พ่อให้แม่นั่นล่ะ
จ้าเพิ่นได้เข้าฝันเลย
จ้าก็เลย เพิ่นหันกับประมาณอายุประมาณสามสิบกว่านี่ล่ะผู้หญิง
จ้า
ไปอันมาฝันม่านแม่ฝันเห็นน่ะ แล้วเพิ่นเอาเงินให้ว่าเอาแม่หนูเอาเงินให้แม่ว่าซั่นอันขอบคุณเด้อที่แม่เอาเงินให้หนูว่าซั่น
อืม เท่าใดล่ะแม่เพิ่นเอาให้
นั่นแม่ ให้เจ็ดร้อยจ้ะ
เจ็ดร้อยบาท
จ้าแล้วก็แบ่งหาร้อยแบ่งหนึ่งแบ่งร้อยสองใบ
อืม
ฝันดีอยู่มื้อแรงนี่ก็สิเบิ่งในเสียงเลขแม่ก็สิบ่ฝันดีบ่เพราะว่าจุดธูปมื้อนี้เนาะ
จ้า
อันนี้ก็ความฝันเนาะ
ครับผม
แบ่งห้าร้อยแบ่งหนึ่ง แบ่งร้อยสองใบ
จ้า จ้า จังจังว่าเลขแม่คันแม่เลขจุดธูปแม่มันมาสอบเป็นเลขบนแม่บ่แม่ซ้อมเบิ่งบ่เป็นลางจักเทื่อ
อืม
แม่จุดธูปนะซ้อมซ้อมมามันจะเข้าแต่บน
เอ้า แบ่งหาร้อยนี่มันสิบ่หาศูนย์บ่ล่ะแม่
อืม
จังว่าล่ะ50บางคนก็ตี52แม่ไปแก้ความฝันจัง
ห้าสองห้าศูนย์ห้าสองศูนย์บ่
ฝัน จ้า อันอันนี้อันก็ความฝันเนาะ
เป็น จ้าเป็นปริศนาอยู่เด้
จ้า
เขาเจ้าก็ตีหาศูนย์หาสองศูนย์คือกันบ่แม่
จ้า
อืม FC ตีเอาเด้อค่ะ ความฝัน
จ้าฝัน อันนี้ฝันก็ฝันว่ามันฝันดีอยู่เพราะว่าแม่ไปทำบุญให้ให้ทำบรรพบุรุษละมื้อนั้นมื้อวันที่สองมื้อวันอาทิตย์นั้นแม่เข้าอุดร
ค่ะ
เพราะว่าแม่เว้าไว้ให้ถึงเลขเด้อเด้อที่ทำบุญบรรพบุรุษแม่ก็เลยเฮ็ดให้สองตระกูลเนาะ
จ้า
ตระกูลแม่หันกับตระกูลตระกูลพ่อหันใส่ซองละพันสี่สิบบาทเฮ็ดสองตระกูล
อืม คือ
นะฮอดบ้านมื้อแลงก็มาฝันนั่นล่ะว่าเขาเอาเงินให้นั่นล่ะ
จ้า
ก็เว้าสู่หมู่ฟังอยู่หมู่ว่าบ่แม่นอัน52บ่ซั่นบางคนก็ว่าบ่แม่น50บ่โอ้บอกคนกับความฝันแก้สู่กันฟังหั่นดอก
อืม ค่ะ
จ้าแล้วก็
วัน วัน
แม่ก็จุดธูปมื้อเช้านี่ล่ะ
วันพระบ่แม่เมื่อวานมื้อเช้าเนี่ย
อืมมื้อนี้ค่ะวันพระ
โอ้มื้อนี้มื้อนี้แม่ก็เลยจุดธูปมื้อเช้า
ค่ะอันอันแม่ไปวัดมาก็เลยจุด
อืม
ไปวัดมาก็เลยจุดมาฮอดบ้านก็เลยจุด มันก็แม่ก็รุ่นเนาะแม่รุ่นเก้าอย่างน้อเก้ายังเห็นหัวมาก็เก้าสี่สี่ยังน้อสี่หกบ่น้อสี่หกบ่น้อดอกแม่ว่านะ
เออ ค่ะ แม่ดาวจุดแม่นแม่นเด้เลขธูปนี่
ครับ
จุดเขาจักงวดละแม่
อันนี้ก็ มันก็เข้ามาพุ่นน่ะเข้าตั้งแต่อีหยังหกสองหกพุ่นน่ะ เข้ามาแต่พุ่นน่ะ
อืม
แม่ ก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่แต่แม่กัน แม่ก็จุดเองซื้อเองแล้วก็เรื่องหมู่เรื่องชาหมู่เขาบ่อีหลีหมู่เขาบ่ซื้อนำแม่เลยไทบ้านน่ะบอกเบิด
อ๋อ ก็เลยบ่มีไผทำบุญนำบ่
จ้าล่ะแม่ได้แม่ก็ไปทำบุญเองซะนี่นะ
อ๋อเลยไปเฮ็ดบุญผู้เดียว
จ้า แม่ก็เฮ็ดไปตามแม่ได้นั่นล่ะแล้วก็
จ้า
เมื่อวานนี่ก็ไปวัดพระอาจารย์แล้วบ่พ้อเพิ่นแหมเพิ่นไปโคราช
อืม อืม แม่นค่ะ
เมื่อวานนี่บ่พ้อเพิ่นแม่ก็เลยพากันกลับ ไปกับหมู่หมู่เขารถเก๋งไปเลยไปนำหมู่เขาเมื่อวานนี่ไปกับแม่นิดกับอันหมู่อีกผู้หนึ่งมีรถเก๋งนั่นล่ะ
บัดนี้เลขธูปแม่จุดได้ตัวใดก็จ้า
เลขธูปแม่จุดได้เก้าสี่ศูนย์
หืม
เก้าสี่ศูนย์
เลขทูบจุดได้เก้าสี่ศูนย์
ค่ะตัดตัดติดเอาเนาะแล้วก็ปิ้นหัวลงเอาเนาะ
จ้า
มากันบอก FC มาก็ซื้อเนาะบ่มากันแล้วไปก็ตามธรรมดาแม่ก็จุดธูปเอาเนาะ
ค่ะ ส่วนมากก็เขาเลขธูปที่แม่จุดเด้เนาะ
จ้า แม่นอยู่
อืม
เขาเรียก
เก้าสี่ศูนย์นะแม่เนาะ
เอาความฝันแด่ซะนี่นะจ้ะ
อืม
จ้ะแม่จุดเมื่อเช้านี่ล่ะที่แรกว่าสิจุดเมื่อแลงกันแล้ว จุดเมื่อเช้านี่ล่ะดอกไปวานมาแม่ก็เลยจุดนะ
ค่ะ แต่ว่าแม่มีโตมักบ่จ้า
แม่น่ะ แม่แม่มากมากหกสี่ศูนย์แหม
อืมกลับหัวให้เราหกสี่ศูนย์อ่ะตัว
หกสี่ศูนย์
อันนี้แม่มากเนาะอันนี้
กลับ จ้า
แม่มากเนาะ
จ้า
แต่แม่นแต่แม่นซื้อขึ้นกับเจ็ดสี่ไปซะนี่นะแต่แม่นซื้อขึ้นนี่ความมากของแม่เนาะ
เจ็ดสี่
ส่วนตัวนะแม่เนาะ
จ้า สองตัวนี้มันบ่เจ็ดสี่
จ้า จ้าหกสี่เจ็ดสี่ศูนย์นี่ละหกสี่ศูนย์นี่แหละ
หกสี่เจ็ดสี่อืมตัดเอาเนาะ
จ้าตัดเอาแล้วก็ตัดปิ้นหัวลงหั่นละปิ้นหัวลงก็เป็นหกสี่ศูนย์เนาะ
ค่ะ
มาก็ดีลอตเตอรี่ไว้หั่นละ
ไปแม่
แม่ยังพันได้ออกไปตลาดเทื่อเมื่อหนาเมื่อไหร่หยิบไว้อยู่ดอกเพราะว่ามื้ออื่นแม่ก็เข้าไปตลาดที่พระอาจารย์ที่เพิ่นสิมาโรงเรียนพันธาโสมตรงมื้ออื่นนะ
โอ
จ้าเพิ่น้ส่วนอยู่จ้า
ครับผม
นี่ก็เพิ่นก็สิบ่ได้หลายหรือจั่งใดแล้ว อันซุเที่ยเพิ่นทำบุญนำเที่ยนี้ก็บ่มีคนฝากทำบุญกับแม่ดาวดอกงวดนี้
จ้า จ้า จ้าจ้าบ่เป็นหยังดอกแต่แม่ก็แม่ได้หน่อยแม่ก็ทำบุญตามหน่อยล่ะงวดนี้แม่แม่ได้หลายแม่ก็เลยทำหลาย
จ้า จ้า จ้าโอ้ยเสียดายเบิกทรัพย์ก็บ่ได้ซื้อนำคันแม่นซื้อนำก็สิทำบุญนำแม่ดาวอยู่
สาธุนะแม่เนาะ
ค่ะขอบคุณจ้าบ่เป็นหยังดอกจ้า
อืม ลืมแม่แม่ดาวแม่ดาวว่าฝันเห็นแม่ยามใดมันออกสามเก้าเนาะ
จ้าสามเข้าสาม
จั่งแม่น บุญบ่มีหลายยังวะ
เดือนนี้
เก้าเก้าสี่ศูนย์นี่ตัดเอาเนาะแม่เนาะ
สาม จ้าตัดเอาแล้วก็เล่นหกประตูน้ำเนาะ
ครับ ตัดเป็นเก้าสี่เก้าศูนย์สี่ศูนย์อย่างนี้เนาะแม่เนาะ
จ้าแล้วก็ปิ้นหัวลงเอาเนาะกันมันมันบอกเป็นหลายมันก็หลายเนาะแต่แม่ก็
ครับ แม่
เล่นตามนั่นนั่นล่ะแม่ก็ได้
ครับเป็นความฝันนะคุณแม่เนาะเป็นความฝันแล้วก็เลขทูบนะครับผม
ถูกเนาะ
ครับ
จ้า
อืมครับก็เป็นแนวทางนะคุณแม่เนาะ
แนวทางคันอันผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะคันถูกก็ดีใจเนาะ
ครับ ครับผม
ก็ขอโทษเนาะกับแม่ก็จุดธูปเอาเนาะ
ครับผม แต่ก็แม่นนะแม่ <laughs> จุดทูบ อ่าก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่นะครับผมสำหรับแนวทางเนาะคุณแม่ดาวนะครับผม
จ้า
ครับขอบคุณครับแม่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของคุณแม่ดาวนะครับ FC ครับผมครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความฝันของคุณแม่แล้วก็เป็นจุดเลขทูบเสียงทายเนาะครับคุณแม่ก็มาแบ่งปันให้นะครับ เอายังไงก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ